สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนวันนี้ ผมก็จะให้ท่านได้รับทราบถึงอานิสงส์ของการทำบุญกฐินนะครับ กฐินนี่ถือได้ว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีนะครับ ฉะนั้นอานิสงส์จะมีทั้งอานิสงส์ของพระภิกษุสงฆ์และอานิสงส์ของผู้ทอดด้วยนะครับ สำหรับอานิสงส์สำหรับพระภิกษุสงฆ์นั้นก็มีสิทธิพิเศษได้แก่การยกเว้นความผิดตามพระวินัย 5 ประการ คือพระภิกษุผู้นั้นไปจาริกแสวงธรรมหรือเดินทางไปไหนได้ โดยไม่ต้องบอกลาภิกษุด้วยกัน เดินทางโดย ไม่ต้องถือจีวรไปครบสำรับก็ถือว่าไม่ผิดวินัย ฉันอาหารร่วมวงเป็นหมู่คณะได้ ซึ่งตามพระวินัยแล้วกำหนดให้นั่งเรียงกัน ภิกษุผู้นั้นก็สามารถรับผ้าจีวรที่มีผู้นำมาถวายเพิ่มเติมจากที่มีอยู่เดิมได้ ซึ่งตามพระวินัยกำหนดให้ภิกษุเก็บจีวรเกินจากสำรับที่นุ่งไม่ได้ คือจะเก็บได้ก็ เพียง 10 วัน เกินกว่านี้ต้องสละให้ผู้อื่นไป แต่ถ้ากรานกฐินแล้วเก็บผ้าเหล่านี้ไว้ได้ และประการสุดท้ายอานิสงส์นะครับของพระภิกษุสงฆ์ที่ได้ก็คือ ลาภที่เกิดขึ้นให้เป็นของภิกษุผู้จำพรรษาในวัดนั้น ซึ่งได้กรานกฐินแล้วนะครับอานิสงส์กฐินดังกล่าว มีกำหนดเพียง 4 เดือนเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่ได้รับการยกเว้นนะครับ ถือว่าหมดเขตอานิสงส์กฐินครับ นั่นคืออานิสงส์ที่พระภิกษุจะได้รับนะครับ ตอนนี้อานิสงส์ของผู้ที่ทำบุญล่ะ ผู้ที่ไปทอดล่ะ มีอะไรบ้างนะครับ เชื่อกันนะครับว่าจะได้บุญมากๆเลยในการทำบุญกฐินนี้ เพราะปีหนึ่งนี่ก็ทำเพียงครั้งเดียว แล้วก็จะต้องทอดในระหว่างฤดูกาล จะทำก่อนหรือหลังฤดูกาลของกฐินไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะหากเป็นกฐินพิเศษ เช่นจุลกฐิน กฐินโจร เชื่อว่าจะได้อานิสงส์มากกว่ากฐินธรรมดาหลายเท่านะครับ เพราะว่ามีขั้นตอนการดำเนินการที่ยุ่งยากมากกว่า การทำบุญกฐินเนี่ยนะครับ ผู้ทอดเนี่ยครับได้อะไรบ้าง มีจิตใจแจ่มใส ปิติอิ่มเอิบในบุญกุศลที่ตนสร้างไว้ ขจัดความโลภความโกรธความหลงทางอ้อมนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ก็มีความสมัครสมานสามัคคีกันของหมู่ชาวบ้านนะครับ จากการที่ได้มาร่วมทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในบุญกฐินนี้นะครับ นั่นก็คืออานิสงส์จากการทำบุญกฐินนะครับ ก็ขอโมทนาอนุโมทนากับผู้ที่มีส่วนในการทำบุญกฐินครั้งนี้นะครับ ทั้งที่ทำโดยตรงหรือว่ามีผู้ทอดสะพานให้ไปทำแล้วแต่เถอะนะครับ ครับท่านผู้ฟังครับ พบกับเรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับผมธีระพงษ์ โสดาศรีครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ